ประเทศไทยในฝันคือการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยทั้งระบบและวัฒนธรรมการศึกษาที่ดีต้องฟรีจริงนะครับการศึกษาที่ดีต้องเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรมแล้วก็สังคมที่เหลื่อมล้ำน้อยลง เหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยก็คือว่าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันดีขึ้นแก้ไขปัญหาที่มันสะสมมายาวนานเป็นหลายสิบปีโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงในอัตราที่รวดเร็วขึ้นความจริงคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าอาจจะสามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้นำได้มากกว่าคนรุ่นก่อนด้วยซ้ำ
สวัสดีครับไอติมครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้เจอนะครับ หน้าตาผ่องใสเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งแล้ว <laughs> ดู enjoy ขึ้น ขอเริ่มด้วยคำถามแบบพื้นฐานเลยผมว่าไอติมก็คงได้ยินคำถามแบบนี้แต่ขอถามอีกครั้งเถอะมีอะไรที่ทำให้ไอติมเขาโดดเข้ามาการเมือง มีใครผลักหรือเปล่า
ครับไม่มีใครผลักครับก็เป็นการตัดสินใจของตัวเองแน่นอนเหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเหตุผลที่เราคาดหวังว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยจะเข้ามาด้วยเหตุผลนี้ก็คือว่าเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันดีขึ้นตลอดเวลาที่ผ่านมาก่อนเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างในประเทศที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการศึกษาปัญหาเรื่องบริการสาธารณะเป็นต้นเพราะฉะนั้นนี้เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาที่มันสะสมมายาวนานเป็นหลายสิบปี
อืม อืม อื ม คุณไอติมนิยามพรรคก้าวไกลยังไง ถ้าจะต้องนิยาม ทั้งในฐานะเป็นตัวคุณไอติมเอง และถ้าเกิดลองมองคำเนี้ย นิยามเนี้ย แบบสมมติว่าคุณไอติมนั่งอยู่ที่ต่างประเทศ ประเทศไหนก็ตาม anywhere in the world คุณไอติมจะนิยามพรรคนี้ว่ายังไง
อาจจะแบ่งเป็น3มิติในมิติการเมืองเนี่ยผมคิดว่าผมและพรรคก้าวไกลมีความฝันตรงกันว่าเราอยากจะเห็นประเทศที่มันเป็นประชาธิปไตย
อ่า
ทั้งในเชิงระบบและในเชิงวัฒนธรรม
ครับ
ในฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมและพรรคก้าวไกลอยากเห็นก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่เหลื่อมล้ำและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างสุดท้ายคือเรื่องของสังคมคือเราก็ต้องการเห็นสังคมที่เหลื่อมล้ำน้อยลงนะครับเป็นสังคมที่ให้โอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่รุนแรงมาก
อืม อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยคือภาพ
ในฝันของเรา
ประเทศไทยในฝันคือการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยทั้งระบบและวัฒนธรรมเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรมแล้วก็สังคมที่เหลื่อมล้ำน้อยลง
อืม
ชอบเปรียบเทียบประเทศไทยที่เป็นอยู่
อืม
กับประเทศไทยในฝันเนี่ยผ่านเกม2เกมที่เราคุ้นเคยกันประเทศไทยที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมเปรียบเทียบเหมือนกับเกม Monopoly หรือเกมเศรษฐีที่เราเคยเล่นกันซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าแบบทุกอย่างชะตากรรมคุณในเกมเนี่ยคุณจะเดินไปได้กี่ก้าวคุณมีเงินเท่าไหร่คุณถอยหลังกี่ก้าวเนี่ยขึ้นอยู่กับโชคชะตาหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าคุณโยนลูกเต๋า
อ่าฮะ <laughs> อ่าอ่า ครับ ถอยลูกเต๋าอืม
แล้ว 2ลูกออกมายังไง
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
ว่าชะตากรรมหรือว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่พวกเขาควบคุมได้แต่มันกลายเป็นขึ้นอยู่กับว่า เขาเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะทางการเงินเป็นอย่างไรเกิดมาในจังหวัดที่มีความพร้อมมีบริการสาธารณะที่พร้อมมากน้อยแค่ไหนเกมที่ผมคิดว่าสะท้อนถึงภาพประเทศไทยในฝันที่ผมอยากเห็น
อืม นี่อยากได้ยิน
คือเลโก้เนี่ยมันเหมือนกับทุกคนเริ่มต้นด้วยการได้รับชิ้นส่วนที่เท่ากันคือทุกคนได้รับโอกาสได้รับทรัพยากรที่เท่าเทียมกันแต่พอคุณได้ทรัพยากรที่เท่าเทียมกันแล้วเนี่ยคุณจะ
อืม อืม
นำมันมาประกอบเป็นโครงสร้างอะไรเนี่ยแต่ละคนมีเสรีภาพเต็มที่ว่าอยากจะเดินตามความฝันแบบไหนอยากต่อแบบไหนต่อไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็สามารถแกะแล้วก็มาต่อใหม่ได้แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอคุณปล่อยให้แต่ละคนต่อเลโก้ตามที่แต่ละคนปรารถนาเนี่ย
อืม อืมต่อยังไงต่อยังไง อืม ครับ
เราก็จะจบลงด้วยโครงสร้างที่มันหลากหลายของแต่ละคนความฝันที่มันแตกต่างกันของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปง่ายๆคือทำยังไงให้เปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยจากเกม
อืมอืม อืมอืม
Monopoly
เกมเศรษฐี
นะครับเกมเศรษฐีมาเป็นเกม
<laughs> เลโก้
เลโก้ให้ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับชอบมากเลย เอาแบบตัวคุณติมในฐานะผมเป็นเด็กนอกคนนึงเนี่ยคุณติมเห็นการเมืองไทยแบบเนี้ยคุณติมคิดว่าอะไรเป็นเป้าหมายอะไรเป็นสิ่งที่ประเทศไทยควรจะต้องไปถึงแม้เมื่อกี้เราได้ยินในแง่ประเทศในฝันแล้วล่ะแต่คุณคิดว่ามันมีผลไหมเพราะผมเป็นคนเด็กนอกผมจึงคิดอย่างนี้หรือถ้าผมไม่ใช่อย่างนี้ผมอาจจะไม่คิดอย่างนี้ไหมอืม
ผมคิดว่าในมุมหนึ่งมันก็เป็นการเปิดโลกให้เราได้เห็นว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาต่างๆยังไง
ใช่
ทำให้เห็นว่าหลายปัญหาที่เป็นปัญหาในประเทศไทยมายาวนานเนี่ยประเทศอื่นเขาอาจจะมีวิธีการที่แก้ไขที่ดีกว่าเรามาตรฐานบริการสาธารณะมาตรฐานการศึกษาหรือว่าการรักษาพยาบาลตามโรงเรียนโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น
อืมอืม อืม อืม อืม
ทำให้คนรู้สึกสบายใจขึ้นว่าส่งลูกไปเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน
อืม ครับ
ป่วยเจ็บป่วยยังไงก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็จะได้คุณภาพที่ไม่แตกต่าง
อืมอืม
จากโรงพยาบาลที่อื่นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตไปเรียนอยู่ที่ประเทศอื่นเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถเห็นถึงอาจจะเป็นจุดแข็งหรือว่าจุดอ่อนของประเทศเราเนี่ยได้ชัดเจนขึ้น
ครับ อืม อืม ของบ้านเราอืม ถ้าคุณไอติมมองเรื่องการศึกษามีแบบไหนแบบโมเดลไหนของที่ไหนที่คุณไอติมรู้สึกว่าน่าสนใจเป็นพิเศษสามารถจะ adapt ได้สามารถเอามาปรับใช้หรืออะไรเงี้ยให้เราฟังบ้างไหมครับ
คือผมว่าแน่นอนเราก็เห็นถึงประเทศที่อาจจะประสบความสำเร็จกว่าเราในการยกระดับคุณภาพการศึกษานะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าไม่ใช่ว่าเห็นประเทศหนึ่งทำสำเร็จแล้ว
อืม อ่า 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 อ่าก๊อปมาเลย
ก๊อปทุกอย่างมาหมด
อ่า
หรือว่าก๊อปมาบางอย่างแล้วก๊อปมาไม่หมดหรือว่าไม่ได้เข้าใจถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้นจริง
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราทำครั้งเดียวแล้วจบเพราะว่าการศึกษาที่เหมาะสมในวันนี้เนี่ย
อืม
กับการศึกษาที่เหมาะสมในอีก20อีก40อีก60ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเสมอ
อืม อืม
ทักษะที่เราต้องการจะติดอาวุธให้กับบุคลากรของประเทศเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปเสมอ
ครับ
เราต้องอย่ามองว่าการศึกษามันเป็นแบบก๊อปอะไรมาครั้งเดียวแล้วจบ
มีแบบเดียวอ่าโอเค
แต่ว่ามันต้องปรับระบบให้มันมีความยืดหยุ่นมีพลวัตสามารถปรับให้เท่าทันกับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงเสมอได้สรุปสั้นๆ6อย่างการศึกษาที่ดีต้องฟรีจริงนะครับการศึกษาที่ดีต้องเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัย
อืม อ่า อืม
นะครับการศึกษาที่ดีต้อง ยกระดับคุณภาพสร้างคนให้เท่าทันโลก
ครับ
อันที่4คือต้อง เป็นการศึกษาที่เข้าถึง
อืม
ครูที่มีเวลาให้กับนักเรียนอันที่5คือการศึกษาที่ไม่จำกัดอยู่แค่สถานศึกษาแล้วก็อันที่6คือการศึกษาที่นักเรียนเยาวชนนั้นมีส่วนร่วม
คุณไอติมมองปรากฏการณ์แบบนี้ยังไงเรื่องของการที่มีคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจกับการเมืองมากขึ้น
ผมคิดว่าการที่เรามีตัวแทนจากทุกรุ่น
อืม
ในสภาพสังคมณปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเผลอๆสำคัญกว่าสภาพสังคมในสมัยก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงในอัตราที่รวดเร็วขึ้นประสบการณ์ที่คนแต่ละรุ่นเผชิญ
อืม
หรือว่าเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันทำให้ความเชี่ยวชาญความถนัดของคนแต่ละรุ่นเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเรายิ่งต้องการเห็นคนหลายๆรุ่นเนี่ยกระโดดเข้ามาในการทำงานการเมืองนะเพื่อจะได้
อืม
รวบรวมความเห็นความถนัดของคนทุกรุ่น
ครับ
แล้วมันเลยกลายเป็นว่าในบางประเด็นเนี่ยความจริงคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าอาจจะสามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้นำได้มากกว่าคนรุ่นก่อนด้วยซ้ำผมจะพูดถึงบันได3ขั้นเสมอนะครับในการสร้างการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่ขั้นพื้นฐานที่สุดเนี่ยคุณต้องฟังเขาก่อน
อืม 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 อ่า
คือคุณต้องให้เขาพูดก่อนเขาคิดยังไงต้องให้เขาพูดไม่ใช่ว่าคุณสร้างบรรยากาศหรือว่ามีอะไรที่ไปกดทับไม่ให้เขามีเสรีภาพในการแสดงออกแต่เท่านั้นไม่พอถ้าฟังอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรฟังอย่างเดียวไม่พยายามทำความเข้าใจเนี่ยไม่พอคุณต้องพยายามได้ยินเขาด้วยก็คือว่าฟังแล้วเนี่ยคุณต้องได้ยินต้องประมวลผล
อืม
ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะเรียกร้องเนี่ยคืออะไรเข้าใจถึงแก่นสาระของมันแต่เท่านั้นก็ไม่พอท้ายสุดเนี่ยผมว่าคุณต้องโอบรับให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจ
อืม
ปฏิบัติกับเขาในฐานะคนเท่ากัน
อืม
ไม่ใช่ปฏิบัติกับเขาในฐานะเยาวชนคนหนึ่งที่เด็กกว่าเราแล้วก็พูดสิ่งนี้ขึ้นมาโอเคฉันอาจจะฟังบ้างฉันอาจจะเข้าใจบ้างแต่ท้ายสุดก็ยังมองเขาเป็นแค่เยาวชน
อืม อืม ฟังแล้วนะอืมอืม
คุณต้องมองเขาเป็นคนคนหนึ่งหุ้นส่วนคนหนึ่งเจ้าของของประเทศนี้ร่วมกันอีกคนหนึ่งที่ต้องมาร่วมกันขับเคลื่อนประเทศนี้
If you have only one sentence and you can tell this to the world and this is the chance of you and this you have only one chance, what is that sentence?
To the rest of the world.
Yes, of course.
Okay. I think my sentence would be, we need to work together
อืม
because many of the challenges that we are facing today cannot be solved by one country alone,
อืม
but has to be solved together
อืม
by many countries. Most importantly, the issue of climate change.
โอเค ผมว่าคุณไอติมเป็นตัวแทนของนักการเมืองรุ่นใหม่นะครับที่มีความตั้งใจที่ชัดเจนมากว่าคุณไอติมอยากจะทำอะไรแล้วก็มีเป้าหมายเรื่องอะไรนะครับที่สำคัญที่ผมเห็น คือบนเป้าหมายบนความตั้งใจนั้นมันมีวิธีมาด้วย ว่ามันต้องทำอะไร1 2 3อย่างไรและมีวิธีในการจะวัดผลนั้นอย่างไรในห้วงระยะเวลาที่ตัวเองมีอยู่มันมีหลายๆอย่าง ที่ผมคิดว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของการจะเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนึงก็คือ เราจะ measure ความสำเร็จของตัวเราในฐานะนักการเมืองนั้นอย่างไรซึ่งผมว่าคุณไอติมมีไม้บรรทัดนั้นอยู่ในมือเรียบร้อยดี
รู้สึกดีครับก็หวังว่าได้มีโอกาสสื่อสารชุดความคิดของเราไปให้สังคมเข้าใจแล้วก็พิจารณามากขึ้นครับก็แอบกังวลว่าบางทีเวลาเจอคำถามในฐานะคนทำงานการเมืองนะเวลาเราเจอคำถาม เหมือนเดิมเนี่ยแน่นอนจุดยืนเรามันเหมือนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะเหมือนเดิมก็กังวลแทนผู้ฟังมากกว่าว่าจะเบื่อกับสิ่งที่ตอบไปหรือเปล่าก็หวังว่าจะมีอะไรใหม่ๆ แทรกเข้าไปบ้างนะครับสำหรับใครที่อาจจะเคยเห็นการสัมภาษณ์ของผมมาก่อน
ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญต้องไม่พลาดที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับพวกเราที่ The Modernist ในทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับ